ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้บ่าวปอพาเข้าครัวนะครับวันนี้บ่าวปอจะทำ ปลาซาบะย่างซอสเทริยากิทานกับผักบรอกโคลีนะครับก่อนอื่นใส่เกลือก่อนนะครับ จะลวกผักก่อนนะครับท่านผู้ชม ใส่เกลือก่อนนะครับเสร็จแล้วจะเอาผักบรอกโคลีนะครับ ใส่ไปเลย ลวกก่อนนะครับบรอกโคลีไม่ต้องต้มสุกนะฮะลวกแค่ พอแต่ โดนน้ำร้อนทั่วๆก็โอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เมนูวันหยุดก็ท่านผู้ชมลอง ไปทำทานที่บ้านดูนะครับผม เป็นอาหารก็ถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็ได้นะครับ เมนูนี้ไม่เผ็ดไม่รสจัดจ้านก็ เด็กๆน่าจะทาน น่าจะชอบเป็นอย่างดีนะครับ โอเคครับน่าจะได้แล้วแล้วเราผ่อนไฟลงนะครับ โอเคผ่อนไฟลงนะครับ เดี๋ยวผมจะตักเอาน้ำออกนะครับเดี๋ยวจะพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไว้จัดจาน หรือมาผัดกับซอสเทริยากิอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตใส่ภาชนะไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาย่างปลาซาบะนะครับท่านผู้ชมปลาซาบะเราก็เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมให้ดูนะครับ นี่ครับวันนี้เราใช้2ตัวนะฮะตัวค่อนข้างใหญ่ครับ อันนี้คือสำเร็จรูปมาแล้วนะครับคือปลาซาบะที่เขาฟิเลหรือเขาแล่มาเรียบร้อยแล้วก็ปรุงหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หาซื้อตามห้าง สรรพสินค้าทั่วไปอย่างเช่นแมคโครโลตัสอะไรมีนะครับลองไปดูนะครับท่านผู้ชมได้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นเราตั้งกระทะก่อนนะครับวันนี้เราใช้กระทะเบอร์เล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะ หั่นดีกว่าเนาะหั่นเป็นท่อนดีกว่าย่างง่ายเข้ากระทะง่าย เราต้องบั้งก่อนนะครับบั้ง ตัวเป็นตัว X นะฮะ เมนูนี้น่าจะ เด็กๆชอบนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันเล็กน้อย ต้องให้น้ำ หมดจากกระทะก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่น้ำมันลงไปนะครับเนี่ยฮะ สังเกตดูนะครับ โอเคครับใส่น้ำมันลงไปนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอจะเคลือบกระทะนะครับ โอเคถ้าใครมีกระทะเชฟรอน อย่างดีก็ ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะ ก็เป็น เพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่งไปเลย เดี๋ยวเรามาทอดหรือมาย่างในกระทะนะครับเซีย ต้องเอาด้านหนังลงก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ด้านหนังนี้เราจะบั้งนะฮะรูปตัว X นะฮะเพื่อให้มัน ไม่หดแล้วก็ซึมความสุกง่าย เนี่ย ดูนะครับ ลงได้อีกไหม ลงได้ โอเคครับเดี๋ยวฟรีชิ้นก่อนครับท่านผู้ชม ย่างไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปทำมันนะครับอย่าเพิ่งไปแตะมันนะครับปล่อยไว้เลยนะครับ ลดไฟลงน้อยหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพลิกกันนะครับวันนี้จะวุ่นวายหน่อยเด็กๆอยู่บ้านนะครับจะเสียงดังหน่อยฮะพลิกไปเลย นี่สวยงามนะครับท่านผู้ชม ต้องปล่อยให้หนังมันกรอบนิดนึงนะครับถึงจะพลิกได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละใช่อะไรแหละ ต้องใช้เทคนิคนิดนึง ปลานี้จะสุกง่ายหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะหาภาชนะมาเตรียมใส่พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ในตะแกรงนะครับเพื่อเสด็จน้ำมันนิดนึงครับ เดี๋ยว จะเจอขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัก พักไว้ก่อนเสด็จน้ำมันนะฮะ เมนูนี้ง่ายๆครับลองไปทำทานที่บ้านได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า มันเป็นเมนูที่อะไรที่มันง่าย ง่ายมาก โอเคพักไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมต่อไปเราใส่ชิ้นต่อไปเลย วันนี้เราใช้ 2ตัวนะครับ2ตัว โอเค มาดูกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก็ปลาซาบะจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่ามันสุกง่ายนะครับเนี่ย เรากลับเลยนะครับ นี่จับเลยสีสันสวยงามนะครับท่านผู้ชม ช่วง ใครไม่ได้ไปไหนหรืออยู่ในบ้านนะครับช่วงสงกรานต์ก็ลองไปทำทานดูนะครับ ซอสก็หาซื้อซอสเทริยากินะฮะซอสสำเร็จรูปนะฮะ ก็มีขายตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับอย่างเช่นแมคโครก็มีนะฮะพอดีบ่าวปอไปแมคโครทุกวัน เลยอยากทานอะไรเราก็ ลองมาให้เด็กๆทานดู นะครับเป็นซอสของญี่ปุ่นนะฮะซอสเทริยากิ โอเคปลาค่อนข้างที่จะได้แล้วนะฮะ ตึงๆแล้วนะครับหนังกรอบ เดี๋ยวเราจะนำปลาลงผัดกับ กระทะอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อจะให้ซอสมันซึมเข้าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ บ่าวปอจะ เอาปลาออกไปพักก่อนฮะผมก็ ร่างกายสะสมน้ำมันเยอะแล้วไม่อยากจะกินเยอะ เดี๋ยวนะ โอเคสุกแล้วนะฮะท่านผู้ชม สุกแล้วสุกแล้ว สุกง่ายครับปลานี้ โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์กระทะก่อนนะครับเอาน้ำมันออกให้หมดก่อน แล้วเราจะเติมซอสลงไป โอเค ไม่ต้องล้างนะครับเพราะมันจะหอม ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวขอวางก่อนแป๊บนึง นี่ ซอสสำเร็จรูปของเรานะครับขอปิดโลโก้ก่อนนะฮะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับเทริยากิซอสเทริยากินะฮะ มันจะเข้ากันนะครับ ถ้าไม่มีก็ผัดน้ำมันหอยบ้านๆเรานี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ซอสเทริยากินะครับก็ใช้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะฮะ เพราะว่าซอสตัวนี้ก็อร่อยนะฮะใครจะมียี่ห้อดีก็ ยี่ห้อที่ไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้นะฮะได้ทุกยี่ห้อนะฮะถ้าเป็นซอสเทริยากิ โอเค ซอสของเขาอร่อยจริงครับ เดี๋ยวเปิดไฟแรงนิดนึง ก็เติมน้ำนิดนึงนะฮะ ไม่เหนียวมากครับ เดี๋ยวเราเอาปลาลงไปเคลือบเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยว ผมจะใส่ให้หมดได้ไหม เปิดไฟอ่อนก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวใส่ไฟแรง เดี๋ยวจะเป็น ทำเป็นข้าวหน้าปลาซาบะซอสเทริยากินี่ กระทะเล็กไปหน่อยฮะ กระทะอยู่ที่ร้านหมดเลยไม่ได้เอามา โอเคเปิดไฟ เป็นไรแป๊บนึงนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเคลือบซอสเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาจัดลงจานนะครับไป <coughs> จัดลงจานนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นใส่ นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาจัดลงจานนะครับผม เดี๋ยวจัดลงจานกัน โอเค นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นกับข้าวนะครับให้เด็กๆรับประทาน ปึ๊บ เดี๋ยวขอใช้ช้อนหน่อยนี่ ง่ายๆนี่ เมนูวันหยุด เมนูวันหยุด โอเค เคลือบซอสหน่อย เคลือบซอสนี่ บรอกโคลีเราจะ ใส่ ริมๆนะฮะ เด็ก เด็กที่บ้านค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทานผักเท่าไหร่ <laughs> เหนื่อย ให้กินก็ไม่กินนะฮะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมจัดพอสวยงาม นี่ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเคลือบซอสหน่อยนิดนึง โอเค เรียบร้อยครับ ปลาซาบะย่างซอสเทริยากิทานกับบรอกโคลีนะฮะ ทานกับข้าวสวยครับท่านผู้ชมครับลองไปทำดูนะฮะอาหารง่ายๆเมนูง่ายๆนะครับ เนี่ยครับลองไปดูนะครับลองทำทานดูนะครับวันนี้บ่าวปอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงอะไรให้ดู ติดตามบ่าวปอด้วยนะครับสวัสดีครับ